มี fight อีก fight เกิดขึ้นหรือเปล่าทางเลียวผาดเองก็รอแล้ว แต่ยังไม่ fight เพราะว่าเวทก็ยังไม่อยู่นะครับผม รอคนครบๆก่อน
อันนี้ผมเรียกว่าสงครามประสาทนะดูดิเลือดคนไม่อัพไม่เต็มเลยนะ
มาเลยถ้ามันเล่นเราก็เล่นแค่นั้น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ถ้าถ้าเราเล่นเราก็เล่นมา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 
สงครามประสาทนะ
ถ้ามันเล่นเราก็เล่นแค่นั้นอย่าไปซีเรียส
แล้วทำไมทางทวินไม่ไปเอารถตัวเองคืนนะอ๋อเพราะรถโดนชนไปไหนแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
ซัดแม่งเลยถ้าจะซัดก็ซัด
นี่เป็นภาพที่แบบสวยนะผมชอบนะภาพแบบเนี้ย วิ่งด้วยกันอย่างเงี้ยอ่าโอเคอนาวินโอเค วิ่งด้วยกันเนี้ยลุยด้วยกันอย่างเงี้ยเออเป็นภาพที่แบบ
เราทำบ่อยครับภาพเนี้ย เราโดนบ่อยด้วย
เออ
ตรงนี้คือดอนตอนที่เล่นกับ เอล เค ไงเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
มาแล้ว หัวหน้าแก๊งเปลี่ยนสถานที่เล่นเปล่าชุบมันๆหน่อยอ้าวมาเล่นใกล้รถด้วยดิถ้าทวินชนะเนี่ยมีสิทธิ์นะเนี่ย
แต่ไม่มีรถเบิกครับรถน่าอยู่พาวนะ
เออเอาหาสถานที่เล่นยากๆแล้วนี่
ต้อง ใช่ฮะต้องใช้สถานที่เป็นตัว
เหี้ยมึงดูหนังมึง
ตัดสินหน่อยฮะ
คนเพื่อนข้างหลังกูแน่เลยเนี่ยมีมีมามาซ้ายเนี่ยขึ้นไปขึ้นไป
ไปขึ้นได้ฮะ
ไปไปไป
เหมือนพยายามจะไปที่พาวให้ได้นะ
ไปไป
ดูกัปตันก็อตเซิร์กจะทำยังไงก็อตเซิร์กไม่ปั๊มเกาะนะไม่เอาเกาะเลย
และทางเลียวผาดเองก็มารอฮะรอเขาจะขึ้นมานี้แต่ไหนได้ฮะทางทวินมานี่แล้ววิ่งไปตรงนู้นแล้วทางเลียวผาดบอกเฮ้ยมันไปผิดทางว่ะไอ้เหี้ย
พี่แม่งเหมือนในหนังเลยว่ะพี่
เหมือนพวกเด็กช่างตีกัน
เออ
เออเออแต่คืออะไรคือตรงไปตรงไป
สตีวิน่าไว้ด้วยนะเว้ย
นี่ฮะเก็บ stamina ไว้ด้วยฮะนี่ฮะ
จะโดนแล้ว ได้ได้อะ
ไปไหนต่อฮะ
เอ้ยมึงเชื่อกูปะเนี่ย
งงหมดแล้ว
โอมพี่ไปไหน
ใช่ นำดิ
ต้องสู้ฮะไหวเป้งนักเลงขาสั้นครับนี่ครับผม
ลงลงลงมาไหนลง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 
อันนี้ฮะเป็นพวกเป็นพวกอ่าโรงเรียนในนี่ฮะอ้าวเรียบร้อยฮะล่วงมาก่อนคนอย่างนี้
บวกมาตรงๆนั่นแหละไอ้เหี้ย
โอ้ยเขาพูด
ไอ้แท็ก
มึงเชื่อกูบวกมาตรง
มามันเยอะรู้
ไอ้แท็ก ยังไงดี
เอาแล้วลงแล้ว
เอาแล้วฮะ
ลงแล้ว
ไฟเลยฮะเซิร์กบอกไฟเลยฮะบอกอย่ากลัวอย่ากลัวไฟเลยฮะ
เอาแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
ซัดเลยฮะจังหวะนี้ขอล่ำเลยแล้วกันนะไฟที่สี่แล้วหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่เริ่มกันแล้วอะระหว่างอุ้ยเอาแล้วเปิด
อุ้ยเวทเปิดไปหมดเลยอุ้ยเวทไม่ตาย เวทไม่ตาย
เวทไม่ตายด้วย
อุ้ยเวทไม่ตาย
เฮ้ยเอา
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยมันแข่งกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสวยมีไอ้พัดที่อยู่ในเวทได้
เออ
นี่ฮะอาจารย์ตกไปแล้วฮะไอ้สุพัฒน์ก็ตายฮะจังหวะนี้เหลือจุกกู้จุกกู้กุยจู่ตีตรงตามไปแล้วจุกกู้เจอไงเจอเซิร์กจุกกู้เจอเซิร์กอุ้ยจุกกู้เกินไป จุกกู้เกินไป นี่ฮะโอ้โหแล้วทวินนะทวินมันไกลหมดหรือยังไงยังไงดีทวินมันจะกลับมาได้ไหมสักไฟไหมชนะเห็นไหมโอ้โหแล้วตีกันเองฮะโอ้โห เรียบร้อยเลยฮะตรงนี้ตายกันหมดแล้วฮะ
จริงจริงจริง
โดดไว้กูฮิโมเฉยเลย
โอ้โหแล้วนี่ฮะเซิร์กฮะ ก็อตเซิร์กว้าเรียบร้อยฮะเรียกได้ว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนั่นเองฮะและเอ็นดูยูฮะเอ็นดูยูพยายามอยู่ฮะพยายามอยู่พยายามจะดึงทรงฮะ ดึงทรงฮะ ดึงทรงมาเรียบร้อยเลยฮะโอ้โห เรียกได้การทำงานเข้าขาของทาง
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
โอ้ย
ไอ้ตัวอีโก้เนี่ยไอ้ตัวอีโก้เลย
โอ้โหมันตัวเปลี่ยนเกมจริงๆนะตีเมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนเกมนะที่เวทที่เวทมันเข้ามาแล้วมันไม่ตายเลยแล้วคือมันเอาไปหลายศพมากๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหเปลี่ยนเกมจริงนะ
โคตรตลกอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่
อ๋ออ๋อ
พอเรามาดูมุมนี้แม่งรู้เลยเนาะเอาจริงๆอ่ะ
ใช่ฮะ
นี่แหละตัวเลื้อนจริงๆของจริงคือเนี่ยไม่กี่คนหรอกเอาจริงๆอ่ะตัวแท้งอ่ะ
ไอ้ผมเจอผมเจอ
หลังตึกแดงครับอยู่หลังตึกแดง
แต่จะอุ้มหรือเปล่าตอนนี้ คือคนมันต้องเท่ากันหน่อยเนาะ
อืม
เซิร์ฟมันมีแค่สิบหกคนเองมั้งที่สิบหกสิบเจ็ดอ่ะขาดขาดสองอ่ะรู้สึกอ่ะ
หมายถึงยังไงครับ
สล็อตสล็อตว่างสอง
สล็อต อ่าแล้วนี่ฮะ
ไม่มีใครเอาเลยครับ
ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเอาเลยครับชนะด่ากันอยู่ไม่เอาลูกพี่เลยครับ
นี่ถ้า วิ่งอยู่ดีวิ่งขึ้นมานี่มันแปลกๆแล้วนะ สุพัฒน์เนี่ย
ไม่สังไม่สังเกตหรอว่าลูกพี่หาย
จะรอตำรวจหนึ่งนะโอ้โห ผมบอกเลยนะ ตอนหกโมงเช้าตำรวจยังไม่หนึ่งเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตำรวจยังหกยังเจ็ดอยู่เลยหกโมงเช้าอ่ะไอ้สัตว์ที่ฟรีดอมอ่ะ
ไม่อยู่ในหมอหาตัวพี่เบคดิมึงหา
เออหาดิ
บนปะลองหาดูดิเอ้ยตามซอกอะดูซอกด้วย
อุ้ยมันเราหาผีมันเรา
พี่เบคไม่ทักกูถ้าพี่แบงค์ไม่ทักกูไปเว้ยนะเฮียกูหาเออกูเจอเฮียกูแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชายชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เจอเฮียกู
บอสบอสบอส
เด็กๆเอาให้เด็กๆเอาให้เฮียไม่เป็นไรเด็กๆเอาให้
มันน่าจะคิดว่าแบบแบบพี่เวทอันตรายอะไรเงี้ยแต่มัน
เออน่าจะคิดว่าพี่ตัวเดียวลั่นอ่ะไอ้เหี้ย
คือคือคัดมาแล้วอ่ะคือมันมันมันด้อยค่าเราจัดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอตัวมึงลงโง่ชิบหายเลยเฮียตัว
โทษผมรีบพี่
มึงรีบอะไรของมึงเนี่ยมึงปล้นหมดยัง
เพิ่มมาแล้ว
เหี้ย
กูไม่รู้เลยกูจะบอกกับพวกมึงยังไงแนะนำนะเว้ยรถไม้ฟ้าไปเล่นไม้เบสอ่ะน่าจะเหมาะกว่าเลย
โทษทีพี่เบคเมื่อกี้มึงรีบมองไปหน่อยเห็นเขาลงมาคนเดียวจะตัดตั้งไหนเดี๋ยวแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
ทำไมเราชนะ
ไม้แม่งเล่น
ไอ้ซวยรู้มือนะไอ้ซวยรู้มือ
หนูอยู่บุกแก้วพี่
ไอ้ไอ้ซวยรู้มือครับไอ้ซวยรู้มือแจ้ง
ร้องครับร้องครับ
แจ้ เลยครับแจ้ง
ร้องครับร้องครับร้อง
ว่ายพี่
เรา
คันนี้คันนี้
แจ้งไงครับเช็คแน่ครับเดี๋ยวเปิดจอ
เอ้ยเมื่อกี้ใครรู้มืออะ
ให้ดูนะครับ
ชนะครับ
ปล้นหมดยัง
ไอ้ซวยไอ้ซวยไอ้ซวยวิ่งโดดไปเลยเมื่อกี้
เออไอ้ตัวไอ้ตัวไม่ไอ้ตัวอีโก้นะเมื่อกี้
เออแม่งลงอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยรั่วจัด
เราชนะทุกไฟท์ไหมนี่
โอ้โห
แพ้ตอนไหน
ไม่มึงเบิกรถกันหมดยังเนี่ย
เนเน
เบิกรถกันหมดยัง
อุ้มหรือเปล่าไม่อุ้มครับโอ้โห
ไม่อุ้มเหรอครับ น่าจะเข็ดแล้วล่ะครับ
เรียวผาดไม่เอาเลยอะคุณติ
มันก็ขึ้นมา
เป็นผมผมไม่เอาอะ
เป็นผมผมเอานะครับ ผมไม่เคยท้อครับเรื่องงานอุ้ม
ปั๊บ
อย่าแพ้เว้ย
เดี๋ยวแพ้ว่ะ
เอ้าไว้ตาย
เขาบอกว่าเวทจะเล่นแบบไม่อุ้มจนกว่ากฎเมืองจะเปลี่ยนเป็นนับไฟเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอาซอมบี้ซอมบี้ก็ได้นะนายเงาอ่ะโดนเอาปล้นต่อ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยสัตว์เงินพันสองหิวด้วยอาหาร
ศพนี้ดีกี่เยอะ
บุหรี่สี่
อะไรลุงลุงเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ป้าที่ด่ากูไอ้ส้นตีนไอ้ควาย
เฮ้ย
เหี้ยอะไร เอาช็อตเหี้ยอะไรยาว